วันนี้เราจะไปที่ถนนจันทร์นะครับ เราจะพาไปกินซีฟู้ดที่อร่อยที่สุด ถึงแล้วโคตรทะเลเดอะริเวอร์ฟรอนต์ราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกไว้เลยว่าปอมมาตั้งแต่บ่ายสอง มาต่อคิว มารอคิวแบบนี้เลย ก็ได้เวลาที่เราจะเข้าไปกินกันแล้ว ทางร้านมีสองโซน โซนจับเวลากับไม่จับเวลา เข้ามาก็ตรงดิ่งมาตรงที่ซาซิมิบาร์ตรงนี้เลยนะครับ มุมนี้คือ the best มากนะครับสำหรับผมนะ พนักงานก็แล่กันสดๆให้เห็นอย่างนี้ ใครจะอดใจไหวล่ะ บอกไว้เลยว่าแซลมอนโคตรจะสดสดสดเลยนะครับ ปอมก็เลยสั่งแบบรวมมา เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตารวมเป็นยังไง พี่พนักงานก็จัดเป็นรูปหัวใจมาให้เราเลย แล้วก็ต้องกินให้หมดแน่นอนจานเนี้ย ส่วนด้านในก็จะเป็นกุ้งหมึกหอยปูปลาต่างๆนะครับ ตรงนี้เขาก็จะแช่น้ำแข็งเอาไว้ บอกไว้เลยว่าสดนะครับ ตรงนี้สดมากๆ พี่พนักงานเขาจะเติมให้เราได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหมดเราตักเท่าไหร่เราก็ตักไปกินได้เลย ไม่ต้องกลัว ส่วนใครชอบกินหมูกระทะก็ตักกันได้ตามสบาย มีให้เลือกเยอะ มีทั้งผักที่สดๆกันด้วย ที่ปอมมาไวๆเพราะว่าอยากจะมากินปูหิมะเนี่ยแหละ บอกเลยว่า the best ภายในร้านก็มีของกินให้เลือกอีกหลายอย่าง บอกเลยว่าเลือกไม่ถูก เราก็เลยจัดมาทุกเมนูกันไปเลย ลองกินกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นของทอด เฟรนช์ฟรายชีสบอล พิซซ่า สเต็กหมู บอกไปเลยว่ามันน่ากินมาก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองปูดองที่นี่เขามีให้หมด สำหรับใครที่อยากตำส้มตำเองเขาก็มีเครื่องเคียงให้พร้อมที่จะตำเลยนะเพื่อนๆ สายตำต้องห้ามพลาด มุมซูชิก็มีให้เลือกหลากหลายหน้ากันไปเลย ใครที่ชอบกินของหวานขนมหวานก็มีนะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง มุมผลไม้ก็มีให้เลือกกินค่อนข้างที่จะเยอะ ที่พนักงานเขาเติมให้ตลอดไม่ต้องว่ากลัวหมด มุมเค้กก็น่ากินมีให้เลือกหลากหลายหน้า ไอติมก็มีให้เลือกหลากหลายสี ใครอยากจะกินใส่โคนใส่ถ้วยก็มาตักได้เลย ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะ ถึงเวลากินปูมาแล้วนะเพื่อนๆ ปูสดๆดิ้นๆ แต่ก่อนกินต้องน็อกน้ำแข็งก่อนนะเพื่อนๆ กุ้งเป็นๆก็อยู่ข้างๆ เราก็ตักขึ้นมาน็อกน้ำกันได้เลย ที่นี่ก็มีกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆจะทำซาซิมิหรือจะอบเนยก็ได้ตามใจชอบเลย ใครอยากกินลูกชิ้นปลานึ่งหอยแครงนึ่งก็มีนะ กุ้งหมดไม่ต้องกลัวหมดเพราะว่าเขาเติมให้ตลอด เราอยู่ข้างๆเราก็ตักกันเพลินกันเลย นั่งกินไปชมวิวแม่น้ำไปอะโคตรฟินสุดๆเลย ตอนนี้ก็พร้อมย่างแล้วนะครับทุกคน ดูสิ น่ากินไหมล่ะ กุ้งเป็นๆเนื้อเด้งๆแบบนี้ใครจะไปอดใจไหวล่ะ แถมหัวกุ้งมันเยิ้มขนาดนี้ ใครชอบกินหัวห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ห้ามพลาดกับปูไข่นะเพื่อนๆ บอกไปเลยว่าอร่อยมาก ไข่เยอะ ไข่ทุกตัวเลยด้วย หอยแครงฉ่ำๆ บอกไว้เลยว่าน่ากินมากๆ สำหรับใครที่อยากกินโคตรทะเลซีฟู้ดนะครับ ก็แนะนำให้จองผ่านหน้าเว็บของโคตรทะเลซีฟู้ดนะครับ เลือกวันมาได้เลย จองล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับผม สำหรับใครที่จองคิวมาแล้วก็แนะนำให้มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับ กำลังดีนะครับ สำหรับผมร้านนี้ให้สิบเต็มสิบไปเลยครับ อร่อยมาก ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
听好多遍，小情歌都没得我们甜，咖啡是加倍的甜甜圈。